ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Crown 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ที่กำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์ด้วยการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัวโตโยต้าวางตำแหน่งคราวให้เป็นรุ่นพรีเมียมที่อยู่กึ่งกลางระหว่างซีดานและครอสโอเวอร์ และในรีวิวนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาอย่างละเอียด เริ่มจากภายนอก Toyota Crown 2025 ยังคงมาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ทันทีที่เห็น กระจังหน้าแบบตะแกรงขนาดใหญ่ลายตาข่ายดูดุดันและหรูหรา รับกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวคมที่ให้ภาพลักษณ์พรีเมียมและสปอร์ต ฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสันคมชัดไหลลื่นไปสู่เส้นหลังคาทรงคูเป้ที่เพิ่มความปราดเปรียวโดยไม่เสียความอเนกประสงค์ มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังชัดเจน ล้ออัลลอยมีตั้งแต่ขนาด 19 ถึง 21 นิ้วตามรุ่นย่อย และมีความสูงใต้ท้องรถที่ดูคล้าย crossover เล็กน้อย ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างสร้างความรู้สึกโมเดิร์นและหรูหราโดยรวม ภายนอกจึงให้ความรู้สึกทั้งสง่างามและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Toyota Crown 2025 แสดงออกถึงความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยพื้นที่กว้างขวางและจัดวางอย่างลงตัว ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังนุ่มสัมผัสตกแต่งด้วยลายไม้แท้หรือโลหะตามรุ่นย่อย พร้อมตะเข็บเย็บอย่างประณีตเบาะนั่งนุ่มสบายและให้การ support ดี มาพร้อมระบบอุ่นเบาะระบายอากาศและแม้แต่ระบบนวดในเบาะคู่หน้า ผู้โดยสารตอนหลังก็ยังมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวางเพราะโครงสร้างตัวรถที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วจับคู่กับหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียม JBL ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดแสงไฟ Ambient Light ภายในปรับได้หลายโทนสีช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายในเวลากลางคืน ส่วนหลังคาซันรูฟพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งในเวลากลางวัน รายละเอียดเล็กๆ เช่นช่องชาร์จ USB-C หอลายจุดแท่นชาร์จไร้สายและช่องเก็บของหลากหลายช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวัน ด้านสมรรถนะ Toyota Crown 2025 มีให้เลือก 2 ขุมพลังหลักทั้งคู่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดรุ่นล่าสุดของโตโยต้ารุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.5 ลิตรจับคู่มอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัด เหมาะทั้งการขับในเมืองและทางไกล สำหรับคนที่ต้องการความเร้าใจรุ่นไฮบริด Max มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตร จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้กำลังรวมราว 340 แรงม้า อัตราเร่งจัดจ้านและการเร่งแซงมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ช่วยยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพถนน ช่วงล่างถูกจูนให้ทั้งนุ่มสบายและมั่นคงด้วยโช้คอัพปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงความนิ่งเมื่อเข้าโค้ง พวงมาลัยแม่นยำเกาะถนนมั่นใจทำให้การขับขี่สนุกและผ่อนคลายไปพร้อมกัน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าประหยัดมาก รุ่นไฮบริดมาตรฐานทำได้กว่า 17 กิโลเมตร ลิตรส่วนรุ่นไฮบริดแม็กซ์แม้แรงจัดแต่ก็ยังประหยัดในระดับดีเยี่ยม ด้านราคา Toyota Crown 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.49 ล้านบาทสำหรับรุ่น XLE ที่มาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานครบถ้วน รุ่น Limited ราว 1.68 ล้านบาทเพิ่มวัสดุตกแต่งหรูหราระบบช่วยขับขั้นสูงและระบบเสียงพรีเมียมส่วนรุ่นท็อปแพลตินัมราว 1.93 ล้านบาทมาพร้อมเครื่องไฮบริดแม็กซ์ช่วงล่างปรับอัตโนมัติและดีไซน์พิเศษที่แตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจน Toyota Crown 2025 คือก้าวสำคัญของ Toyota ที่รวมความหรูหราความประหยัดและสมรรถนะไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะชอบดีไซน์ที่โดดเด่น ห้องโดยสารระดับพรีเมียม หรือเทคโนโลยีไฮบริดสุดล้ำคราวคันนี้ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ทั้งทันสมัยและเหนือความคาดหมาย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจาก MPV AUTO GARAGE